สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นไม้นะคะ ใบด่างสีชมพูนะคะ ตัวนี้เขาจะชื่อว่าใบนาคดำนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อ จริงๆน่าจะชื่อใบนาคแดงหรือใบนาคชมพูมากกว่า เขาเป็นต้นไม้ใบด่างนะคะ เป็นไม้ใบในสามกษัตริย์อยู่ในตระกูลใบเงิน ใบทอง ใบนาคนะคะ เขาจะเป็นไม้มงคลนะคะ เหมาะไว้ปลูกประดับบ้านนะคะ ช่วยส่งเสริมความมั่งคั่งนะคะ คนโบราณเชื่อนะคะว่าถ้าปลูกต้นไม้ในตระกูลนี้จะช่วยทำให้ ไม่ขัดสนเรื่องเงินทองนะคะ มีการเงินการมีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนนะคะ เป็นต้นไม้มงคล8ประการนะคะ ที่อยู่ในพิธีสำคัญสำคัญ หลายๆอย่างนะคะ ก็เช่น พิธีปลูกบ้านใหม่ พิธีแต่งงานประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไม้ใบด่าง3ตระกูลเนี้ย สามกษัตริย์นี้นะคะ ในตระกูลเนี้ยอยู่ด้วย แต่เขาจะใช้ทั้ง3อย่างเลยนะคะ ก็คือไม้ ใบเงิน ใบทอง ใบนาค ก็คือจะใช้ทั้ง3ใบนะคะ ร่วมอยู่ในพิธี ตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบไม้มงคล ไม้ประดับนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายค่ะ ใช้วิธีแบบปักชำนะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ ปักชำบางคนนะคะ เขาก็จะตัดเป็นพุ่มเป็นช่อนะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ต้นเล็กๆ ปลูกใส่กระถางได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้แทงยอดสูง เขาก็จะตัดเป็นพุ่ม ก็จะมีหลายๆที่นะคะ ชอบปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับไม้สวยงาม สรรพคุณทางยาเขาก็มีนะคะ ช่วยเรื่องยาหลายอย่าง เพราะว่า เป็นไม้ที่แบบใช้ประโยชน์ได้สารพัดค่ะ ทั้งเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคล นะคะ อีกอย่างก็เป็นยาด้วยในตัว ก็ใครสนใจนะคะ ก็หามาปลูกง่ายๆนะคะ ถ้าซื้อก็คงราคาไม่แพงค่ะ เพราะเขาเพาะพันธุ์ง่ายด้วยวิธีปักชำ ถ้าใครมีเยอะก็ลองไปขอตัดมาปักชำดูนะคะ ทุกคน ก็คงจะไม่มีใครหวงเท่าไหร่นะคะ ถ้าแบบต้นเขาพุ่มใหญ่นะคะ ก็มาแนะนำต้นไม้มงคลนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ เพราะว่า ต้นนี้ก็จะเป็น ไม้ ต้นใบนาคดำนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็เลยมาแนะนำนะคะ เป็นตระกูลไม้ใบ ส่วนใหญ่นิยมปลูกวันอังคารกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาปลูกดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาแนะนำต้นไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ใบด่างสวยๆค่ะ มาชมกันค่ะ ตระกูลใบนาคเงิน ทอง นาคเนี่ยดอกเขาจะเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ต่างกันมาก ดอกออกเขาจะคล้ายๆกัน ส่วนยอดเขาจะแดงๆ